สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel อีกแล้วนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะวันนี้มาในแบบว่าลุคใหม่เลยแต่จริงๆอะแพลตฟอร์มอื่นอะเขาเห็นไปสักพักแล้วแต่ว่าขออภัยที่มาอัปเดตในแพลตฟอร์มบ้านนี้ช้านะคะ ก็แบบติดแบบภารกิจปัญหาหลากหลายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ยังจำกันได้แล้วไปจิกไปหยุมเอมจากบ้าน TikTok ให้กลับมาทำคลิป YouTube นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ กลับมาพร้อมกับไอเทมลิปซองที่ขอกันเข้ามาคือแบบหูเยอะแยะดาดดื่นมากๆ ซึ่งอันเนี้ยนะคะเป็นไอเทมที่เอ็มรวบรวมมาจากการใช้แล้วชอบก็เลยจะเอามาป้ายยาให้ทุกคนได้ดูได้ฟังกันในคลิปนี้ค่ะ จริงๆแล้วนะคะลิปซองเอ็มตอนเนี้ยเอ็มแบบว่ามีเยอะมากๆ คือเป็นช่วงที่แบบว่าอินกับลิปซองมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ แบบว่ามันเยอะแยะมากมายหลากหลายอ่ะคือเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วแบบว่ามีอันไหนที่แบบเอ็มยังไม่ได้รีวิวให้อยากจะให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้เอ็มทำคลิปรีวิวตัวไหนเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่าโฟกัสไม่ถูกจุดจริงๆ เพราะว่ามันเยอะมากๆเอาเป็นว่าอยากจะดูรีวิวอันไหนคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะคะ มาเริ่มกันจากตัวแรกนะคะซองตัวแรกที่แบบเอ็มชอบมากแล้วซื้อซ้ำบ่อยมากแล้วจนแบบตอนนี้แบบว่าไปซื้อเป็นหลอดเป็นแท่งกันเข้ามาแล้วนะคะ ก็คือของตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้นะคะจะเป็นของ merrezca นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ เป็นลิปจาก merrezca เลยค่ะ เอ็มอาจจะชอบทั้งหมดอยู่ 3 สีที่เคยซื้อมาใช้นะคะ แล้วก็จะมีสีหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือสีนี้จะเป็นเบอร์เขาเรียกอะไรนะเบอร์ 05 Aurora Red ชอบแบบเดียวไม่พอนะคะ ก็คือซื้อซ้ำใหม่ ซื้อซ้ำมาอีกซองหนึ่งพอซื้อซ้ำมาเสร็จทีนี้แบบว่าหุ้ยมันว้าวุ่นแล้วว่ะทุกคนมันไม่ไหวแล้วจริงๆก็เลยไปซื้อแบบแท่งมาแต่ว่าแท่งไม่ได้เอาขึ้นมาในห้องนะคะ อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเอ็มจะให้ดูสีของเขานะคะ Aurora Red อะเขาจะเป็นสีประมาณแบบเนี่ยเขาจะเป็นแบบชมพูแดงๆแบบเนี้ยคือแบบทุกคนมันไม่ไหวจริงๆในจุดๆนี้คือแบบเวลาทาขึ้นมาจากหน้าซีดๆใช่ป่ะมันจะดูสดใสขึ้นมาในบัดดลเลยอะแล้วก็ยังจะมีอีก2สีนะคะ จะมีเบอร์ 03 แล้วก็เบอร์ 04 เอ็มขอสวอชแบบเรียงกันเลยเนาะเบอร์ 03 จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ส่วนเบอร์ 04 จะอยู่ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนเบอร์ 03 04 และ 05 ค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยทุกคนสีชัดๆของน้องเขา อันนี้คือเป็นสภาพที่สีเหลือน้อยนิดเพราะว่ามันจะหมดแล้วนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ มันแบบเป็น feel good ที่ดีมากๆ ใช้จนเขาเรียกอะไรนะ หัวแปรงบี้แบนไปคนละทิศคนละทางเลยค่ะเละเทะมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ เอาเป็นว่าใครชอบนะคะ มันจะเป็น feel แบบ tint ๆฉ่ำวาว ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นความฉ่ำวาวที่มันติดทนค่ะทุกคน คือเอ็มสามารถกินนั่นกินนี้ได้โดยที่เขายังทิ้ง stain ไว้บนสีปากของเอ็มอยู่นะคะ จริงๆลิปซองมันแบบว่าราคาแบบว่าแค่ 49 59 มันไม่น่าจะแบบคุณภาพปังขนาดนี้เข้าใจป่ะแต่คือ merrezca เขาทำถึงจริงๆ ถึงได้กลายเป็นลูกรักมาแบบว่าไม่รู้จักแบบกี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้วนะคะ ใครชอบก็คือไปตามกันได้นะคะ ที่ร้าน 7-Eleven ทุกสาขาเลยค่ะ มาต่อกันที่แบรนด์ต่อไปกันบ้าง ยี่ห้อต่อไปกันบ้าง อันนี้ก็เหมือนกัน งงมาก ดิฉันซื้อมาทำไม2ซองก็ไม่รู้ มารู้ตัวอีกที อ้าว ดิฉันเคยซื้อมาแล้วนี่น่ะ นี่เลยจ้ะ smooto นั่นเองวันนี้นะคะ smooto เขามาในรูปแบบลิปเจลลี่ เป็นลิปปากฟูสีชัดติดทนและที่สำคัญไม่หลุดง่าย นั่นคือเป็นคอนเซปต์ของเขา แล้วความไม่หลุดง่ายคือไม่หลุดง่ายจริงๆ จนแบบว่า มีเบอร์ J4 อ่ะ นี่ก็ J4 ใช่ทุกคนค่ะ ก็คือ F มาเลย กดมาเลย ไปซื้อมาเลยนะคะ ทั้งหมด2ซองด้วยกันนะคะ สีเบอร์ J2 กับ J4 นะคะ จะเป็นสีที่มีขายในร้าน 7-Eleven แต่ว่าจริงๆ เขามีทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะ 8J ป่ะ 8J 10J ประมาณนี้แหละ something นะคะ แต่ว่าสี 2 สีที่จะมีขาย เขาจะเป็นเนื้อนุ่มๆ ทุกคน จะเป็น feel แบบว่าเจลลี่ปักฉ่ำฟูอะไรประมาณนั้นนะคะ เอ็มจะสวอชให้ดู เอ็มจะสวอชไปเรื่อยๆจนกว่าแขนเอ็มจะเต็มเลยวันนี้ สี J2 ถ้าเป็นสาวหวานจะ love สีนี้มากๆ คือแบบทาเข้าไปแล้วรู้เลยว่าแบบเป็นลูกคุณหนูมีเงินสักแบบว่าร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างเงี้ย คือแบบสีมันละมุนมาก แม่เจ้าละมุนสุดๆเลยนะคะ ส่วน J4 เขาจะเป็นความแบบว่าวิดวาวกระตู้วูนิดนึงให้มีความสดใสซ่าๆในชีวิตนะคะ อันบนนะคะจะเป็น J2 อันล่างนี้นะคะจะเป็น J4 เห็นไหมทุกคน เขาจะมีความแบบชมพูอ่ะ ชมพูสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ J4 นี่คือจะแบบเป็นแดงๆหน่อยๆ เวลาทาด้วยกันนะ เอาแบบว่าสีชมพูทารอบแล้วก็สีแดงทาข้างในนะ โอ้โห feel พี่อ้ำเป๊ะทุกคนค่ะ สวยมาก ราคาก็แบบน่ารักมากๆนะคะ ใช้คู่กันก็คือแบบว่ายิ่งปังยิ่งแบบอลังการเข้าไปอีกนะคะ ลองดูกันได้นะอันนี้แบบดีจริงๆนะคะ นี่เลย ซื้อมาทำไม 2 ซอง 3 ซองนะคะ มาตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ลูกรักอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ อันนี้คือแบบห่างหายไปนานมากกับลิปของ nami แต่คราวนี้ด้วยความที่ช่วงนี้เขาจะแบบเป็นลิป tint ลิปแบบว่า gloss ใสๆแต่มีความทิ้ง stain ใช่ป่ะ nami ก็ไม่แบบว่าน้อยหน้าไปกว่าใครค่ะ มาเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ nami So Shine Me สีที่มีขายในเซเว่นนะคะ อย่างที่บอกกันจะมีอยู่ 2 สีนะคะ จะเป็นเบอร์ 501 สี Cherry Me แล้วก็เบอร์ 503 สี Heart Me ซึ่ง 2 สีนี้เอ็มก็ชอบนะ แต่ว่าเอ็มอยากได้ที่มันแบบว่าออกเขาเรียกออกแดงหน่อย ถ้าเกิดสมมติมีแบบว่าเอ็มก็จะหยิบรีวิวให้ แต่ว่าอันนี้มันมีขายในเซเว่นอยู่แค่ 2 สีไง กลัวทุกคนแบบไปตามหากันไม่เจอ ก็เลยแบบว่าหยิบมาแค่ 2 สีนี้แล้วกันเนาะ เอ็มจะ swatch ถัดไปนะคะ 501 จะเป็นด้านบนนะคะ ทุกคนค่ะ 501 จะเป็นด้านบน feel เขาจะเป็นแบบ เนื้อฉ่ำๆชายๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้นะลิปเซเว่นนะไม่แพ้แบบว่าแบรนด์ที่แบบว่า ดังๆเลยนะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่แต่ละแบรนด์นะเขาทำเป็นเนื้อแบบฉ่ำๆมีความแบบว่าเป็น tint เป็น glow แล้วก็มีความติดทนทุกคนค่ะ คือแต่ละสีแล้วแบบ มันสวยแล้วกลิ่นมันดีมากๆอะอย่างอันบนนะคะจะเป็น 501 อันล่างอ่ะจะเป็น 503 ทุกคนดูได้เลย 503 เขาจะมีความเป็นชมพูหวาน หวานกว่าตัวของ smooto อีกนะคะ ทุกคนค่ะเห็นปะสีชมพูเลยอะแล้วก็ 501 นี้เขาจะแบบว่าออกส้มๆ แดงๆ หน่อยๆ ถ้าใครชอบ feel เนี้ยก็คือแบบว่าไปตามไปดูกันได้เลย ราคาไม่แรงนะ nami 49 บาท 59 บาท something แล้วได้ประมาณนี้ ลองดูกันได้นะคะ ต่อกันที่อีก 2 แบรนด์ก็คือเป็นของ merrezca เห็นไหมบอกแล้วว่าเอ็มเป็นคนชอบลิปของ merrezca มาก แล้วงงมากว่าทำไมแบบซื้อมาเยอะแยะอะไรขนาดนี้ก็คือแบบเป็นลิป feel เดียวกันแต่ว่า ความเนื้อของเขาไงทุกคน สีเขามือแบบเหมือนกันเลยอะความเนื้อของเขาอะที่มันไม่เหมือนกัน อันนี้นะคะจะเป็นลิป merrezca Water Blur Tint ตัวเนี้ยคำว่า Water Blur คือเบลอจริงเบลอจัง เบลอจนแบบทาเสร็จเบลอไปเลยไม่ใช่ทุกคน สีหมายถึงสีบริเวณขอบปดขอบปากใดๆ มันจะแบบมีความเบลอๆคล้ายๆแบบว่าเราทาเสร็จแล้วเอาลิปแบบว่า blend ขอบปงขอบปากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะ เนี่ยมันใช้หมดจนแบบว่าฉันไม่มีสี swatch ให้ทุกคนดูแล้วว่าทุกคนค่ะ เบอร์ 01 จะเป็นสี coral coral คืออะไรออกส้มนะคะ ส่วนเบอร์ 02 อันนี้จะเป็นแบบว่าสีพีชก็คือเป็นชมพูอมส้มหน่อยๆ สีมันจะแบบว่าจะแจกขึ้นมานิดนึง แต่คือสวย ความเบลอเนี่ยสวยมากทุกคน อันแรกจะเป็นเบอร์ 1 อันนี้จะเป็นเบอร์ 2 ทุกคนค่ะ merrezca Blur Tint สีสวยมาก merrezca อันนี้ถ้าชอบความเบลอขอบปากตัวเนี้ยตามได้เลยไม่ผิดหวังเรื่องความเบลอขอบปากคือที่หนึ่งสวยจริง ตามค่ะ สุดท้ายในลิปของที่เอ็มชอบนะคะ ก็จะเป็น merrezca เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็น Juicy Lip ทุกคนบอกก่อนนะว่า merrezca ไม่ได้มา spon คลิปนี้ของเอ็มนะ อันนี้คือเอ็มอ่ะซื้อด้วยเงินของเอ็มจริงๆนะคะ แล้วคือชอบลองแล้วชอบจริงๆก็เลยมาสรุปให้ดูในคลิปนี้เดี๋ยวจะงงว่าทำไม merrezca เยอะ ฉันชอบของฉันไง แกเข้าใจปะอ่ะแล้วต่อมานะคะก็จะเป็นรุ่น Juicy Lip Tint นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน อันแรกจะเป็น Coral อันที่ 2 จะเป็น Baby Rose ก็คือส้มชมพูประมาณนี้แหละ แต่คือเนื้อไง เนื้อมันไม่เหมือนกันไงทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเอ็มจะ swatch ให้ อันแรกนะคะจะเป็น Coral มันจะเป็นความจุยซี่คือแบบมัน feel แบบว่าเหมือนแบบกินน้ำตลอดเวอะ feel นั้นเลยนะคะกินน้ำตลอดเวแต่แบบพอกินน้ำไปแต่คือปกติมันจะต้องหลุดนู่นนี่นั่นใช่ป่ะแต่ไม่อันนี้ยังทิ้ง stain สีปากไว้อยู่นะคะ อันแรกอะจะเป็น Coral อันที่สองจะเป็น Baby Rose ทุกคน สีสวยมากแล้วคือเชื่อเปล่าว่าตอนนี้ยื่นมือเข้าไปบริเวณหน้ากล้องอะแอร์มันตกพัดลงมา กลิ่นหอมของลิปนี่คือแบบหูประดังประเดเข้ามาประทะที่จมูกของดิฉันแบบว่าพรั่งพรูมากๆทุกคนค่ะ เอาเป็นว่ารวบรวมมาให้เปิดประเดิมศักราชแบบว่าเปลี่ยนหลังคาใหม่ก็ประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยว อยากจะให้รีวิวคลิป หรือว่าสินค้าตัวอะไรต่อไปในเซเว่นคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย รู้ว่ารักรู้ว่าคิดถึงแหมตามเข้าไปจิกกันถึงใน TikTok อะก็ต้องกลับมากันแล้ว ทีเนี้ยอยากจะรู้ว่าอยากจะให้รีวิวอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวถ้าแบบเอ็มเห็นหรือว่าตามหาจากในเซเว่นแถวบ้านเอ็มได้นะเอ็มจะไปจุบมาเอ็มจะไปสอยมาแล้วก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนั่นเองนะคะ เอาล่ะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมในคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของเอ็มให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งเวลามีคลิปใหม่ๆดีๆจากเอ็มนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แต่สีมันสวยจริงทุกคน เชื่อเหอะไปตาม ราคา 49 59 ประมาณนี้ แต่คือแบบใช้ได้ทุกหยาดหยดจริงๆ แล้วเชื่อไหม ถ้าเกิดสมมติคุณซื้อแบบว่าแบบซองไปแล้วอ่ะ มันติดใจมากต้องตามแบบหลอดนะพูดเลย